I don't know about you. I've been way too in my head. I don't wanna lose you.
ช่วง เที่ยวฟิน สนับสนุนโดย
ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านสุดหล่อนะครับคุณแฟรงค์ครับผมสวัสดีครับคุณแฟรงค์
สวัสดีครับสวัสดีครับผมผมนายภาสกรจงจิตล้ำเลิศนะครับผมชื่อแฟรงค์ครับ
ครับผมหล่อจริงนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะครับหน้าตาหล่อจริงนะฮะเป็นคนเบตงนะครับ
ใช่ครับเกิดและโตที่นั่นเลย
เป็นคนเบตงไม่น่าหล่อคมคายเลยแต่หล่อยังไงมาเป็นเกาหลีได้
พ่อ
หน้าตาหล่อเป๊ะเลยฮะ คุณแฟรงค์วันนี้ผมเข้ามาในร้านเนี่ยครับร้านสวยมากเลยแล้วลูกค้าแน่นมากเลยทีนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมสงสัยข้อสงสัยข้อหนึ่งคือ เคยได้ยินชื่อร้านนี้มานานแล้ว อ่าก๋วยเตี๋ยวไก่เบตงนะครับที่มีมีกี่หลายสาขานี่ครับมีกี่สาขาครับ
อ่า นี่เป็นสาขาที่สามครับผม
สาขาที่สาม
ก็มีทั้งหมดสามสาขาครับ
สามสาขา
ที่มาก็ เคยขายที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาเป็นสมัยรุ่นพ่อเลย
อื ม ใช่ไหมเออ
แล้วก็ ลูกๆก็คือผมและน้องสาวอะไรเงี้ย
ครับ
ย้ายมาเรียนต่อที่กรุงเทพ
ครับ
พ่อผมก็เลยย้ายร้านมาที่กรุงเทพเลย
ย้ายตามลูกมาเลยที่กรุงเทพเลย
ใช่ก็เป็นสาขาแรกที่ท่าข้ามพระรามสอง
อืม
ครับผม
ร้านนั้นดังเหมือนกันชื่อชื่อได้ยินอยู่ตอนนั้นแหละ
ครับผม แล้วก็หลังจาก เปิดมาได้สิบปี
ครับ ครับ
พ่อก็เสีย
อืม
แล้วก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่ว่าลูกๆเรียนจบพอดี
ครับ
ก็เลยมารับช่วงต่อ
ช่วงต่อจากคุณพ่อ
ใช่พอรับช่วงต่อมาประมาณสองสามปีปุ๊บก็ได้ขยายสาขาเป็นสาขา
อืม
ชิดลม
ชิดลม
อยู่ที่เซ็นทรัลชิดลมชั้นเจ็ดครับผม
ครับ
แล้วพอทำได้มาสักพัก ก็ได้จังหวะที่ว่าเรามาเปิดสาขาที่สามโดยที่ว่าเราอยากได้ความพรีเมียม
ครับ พรีเมียมอืม
แล้วก็บรรยากาศภาพรวมที่แบบว่า
ทัน
ดูโอเคยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ยุคสมัยเป็นแบบยุคยุคเรานะยุคสองรุ่นสอง
ใช่ มันเหมือนมันเหมือนเป็นการฟิวชั่นสาขาหนึ่งและสาขาสอง
อ๋อ
อ่าเรามาฟิวชั่นกันแล้วก็มาเป็นสาขาอีสานใช่ครับผม
ฟิวชั่นแล้วก็มาเป็นตัวนี้เลยเป็น signature ที่นี่เลยว่าแล้วอืมอืมเพราะว่าชื่อก็บอกอยู่แล้วนะ
ใช่ครับและใช้ชื่อ Signature ลงท้าย ใช่ครับผม
เพราะว่าตามยุคด้วยตามยุคเราก็เป็นรุ่นที่สองใช่ไหม
ครับผม ครับผม
รุ่นที่สองเป็นรุ่นที่สองเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องรสชาตินะครับเพราะว่ารสชาติรุ่นหนึ่งทำยังไงรุ่นสองยิ่งพัฒนายิ่งขึ้นครับความอร่อยยังเหมือนเดิมแต่จะปรับให้เข้ากับยุคสมัยเพิ่มขึ้นจะมีเมนูที่ตามยุคตามสมัยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม ใช่
น่าทานทุกตัวเลยเมื่อกี้ผมแอบรับประทานมานิดหน่อยแล้ว
ครับ
แล้วก็ไปนั่งคุยกับเอ่อลูกค้านะครับลูกค้าชมมากเลยบอกว่าอร่อยเหมือนต้นตำรับเลยแบบพวกอาเจกอายุเยอะๆนะแล้วก็ร้านนี้ไม่ได้มีแต่คนอายุเยอะนะเด็กวัยรุ่นก็ชอบนะเด็กวัยรุ่นอะไรเงี้ยนั่งทานอยู่ตรงไหนครับคุณแฟรงค์ร้านอยู่ตรงนี้
ครับผม ถ้าถ้าเป็นสาขาที่สามนะครับอยู่ถนนราชพฤกษ์เลยครับผมตรงปลาอยู่เย็นเลยครับ
ตรงนี้ที่สามนี้อยู่ตรง อยู่ราชพฤกษ์ นกปลาอยู่เย็นนะครับ
ใช่ตรงข้ามเยื้องๆกับ The Circle ครับผม
The Circle นะครับ คนแถวนี้เขาจะรู้จักปลาอยู่เย็นนะครับ จะเป็นปลาตัวใหญ่ๆเนาะ
ใช่สีทองทองเลยครับอยู่ริมถนน
สีทองทองนะฮะ แต่ถ้าแบบอ่าอ่าท่านผู้ชมนะครับอ่าที่อยู่ไกลๆนิดนึงไม่รู้จักปลาอยู่เย็นก็ search search เจอนะครับ search เพจร้านเลยนะครับ มีเพจร้านนะครับชื่อเพจ
ใช่หรือ search ว่าก๋วยเตี๋ยวไก่เบตงซิกเนเจอร์ครับผม
ครับผมตามตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ลูกค้าเนี่ยแน่นมากเลย ถ้าเกิดว่าเอ่อลูกค้าจะจองก่อนได้ไหมจองโต๊ะจองอะไร
ได้ครับสามารถโทรมาได้เลย
จองโต๊ะโทรมาได้เลยเบอร์อะไรครับคุณแฟรงค์
ศูนย์เก้าหนึ่งครับศูนย์ศูนย์สี่สี่เก้าห้าหกครับผม
ครับผมขออีกทีครับคุณแฟรงค์
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่สี่เก้าห้าหกครับ
ครับคือของเบอร์ของสาขานี้นะครับส่วนอีกสองสาขาอะไรเนี่ยก็ไปดูในเพจเอานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เมนูอาหารเยอะมากเลยถ้า เอามาคุยทั้งหมดอ่ะวันนี้ก็เวลาไม่พอแน่เนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเอาเฉพาะเมนูที่เป็น signature เลยเหมือนชื่อร้านเลยนะว่าเป็น
ครับผม ครับ
signature อยู่แล้วถ้ามาแล้วไม่ทานเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงสาขานี้นะครับเป็นอ่าขอเชิญคุณแฟรงค์แนะนำหน่อยครับ
ครับผม ก็ถ้าแบบหลักๆเลยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ครับผม
ครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่
ที่เราเป็นน้ำซุปสมุนไพรไทยและจีนผสมกันครับ
ตัวนี้ใช่ไหมฮะอืม
ใช่ครับมีระดับความเผ็ดให้เลือกสี่ระดับ
ว้าว
อ่าอันนี้คือเป็น signature ของทางแบรนด์เราอยู่ละ
อืม
อ่าแล้วทีนี้ความเป็น signature ของสาขานี้คือเราได้อัปเกรดมาเป็นหม้อไฟ
ครับ อืมมาเป็นตัวนี้เนาะ
เป็นการเพิ่มใช่เป็นเสิร์ฟใน portion ที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีเครื่องที่หลากหลายขึ้น
อืม โอ
โดย้เฉพาะเกี๊ยวหมูลูกชิ้นหมูครับ
น่าทานมาก โอ้เยอะเลยล่ะ
ใช่
อันนี้ เท่าไหร่อะครับตัวเนี้ย
สามร้อยสี่สิบเก้าบาทครับผมแล้วก็มีเส้นให้เลือกอีกสามเส้นครับผม
ว้าวสามร้อยเท่าไหร่นะครับสาม
สี่สิบเก้าครับ
สามสี่เก้านี่น่าทานมากเลยนะฮะแล้วดูนี่
ใช่
ราคานี้ผมว่าคุ้มนะถ้ามาครอบครัวเล็กๆเนี่ย
โอ้ย
อยู่เลยนะอยู่เลยนะ
สามสี่คนก็พอดีเลยครับ
สามสี่คนพอดีเลยนะดูว่าดูครับท่านผู้ชม ดูน่าทานมากนะครับสามสามร้อยสี่สิบเก้าบาทแล้วมันดีอยู่อย่างหนึ่งเลยเพราะว่าเมื่อกี้คุณแฟรงค์บอกแล้วว่าระดับความเผ็ดมีสี่ระดับเลย
ใช่ครับเรามีระดับความเผ็ดสี่ระดับครับผมเผ็ดนิดเผ็ดน้อยเผ็ดกลาง
เพราะว่า เผ็ด
และแซ่บเวอร์
แล้วก็ลาแซบเวอร์เลยนะสำหรับสายเผ็ดอยากลองเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ตำเองด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับพริกเราคั่วเองเลย
คุยเองเพราะเพราะเห็นสีน่าทานมากเลยแต่สำหรับคนกลัวเผ็ดจะกลัวนะเพราะสีสันสีสันน่าทานมากจริงครับแล้วถ้าเป็นคนที่แบบว่าชอบกินแซ่บๆเนี่ยแค่แค่สีคุณก็จะหลงรักมันแหละแล้วถ้าคุณทานนะ
โดนแน่นอน
ยิ่งหลงรักเลยแต่คนที่ทานเผ็ดน้อยไม่ต้องกลัวเพราะทางร้านเราก็บอกแล้วคุณแจ็คบอกแล้วนะฮะว่ามีสี่ระดับเลยเพราะฉะนั้นคุณลองก่อนได้เลยนะ
นะครับไม่ไม่เผ็ดก็มีครับผมแบบไม่ปรุงเลยใช่
ไม่ไม่เผ็ดก็มี นั้นเด็กทานได้เลย
ได้ครับจะออกสไตล์หอมหอมมันหวานๆครับผม
ว้าวอย่างนี้ดีเลยนะคุณพ่อคุณแม่คุณลูกมาได้ครบเลย
ได้เลย
จะได้ทานด้วยกันเลยนะฮะอ่าแล้วต่อไปครับคุณแฟรงค์ครับผม
ก็ถ้าจะเป็นเฉพาะที่นี่ก็จะเป็น
ครับ
ข้าวไก่สับครับผม
ข้าวไก่สับ
ครับโดยข้าวไก่สับเนี่ยเอกลักษณ์มันอยู่ที่ตัวซอสน้ำจิ้มมันครับผมโดยเราใช้ซีอิ๊วที่เบตงเลย
อืม อืม ว้าวซีอิ๊วเบตงเลย
ก็คือเบตงเราขึ้นชื่อเรื่องซีอิ๊วอยู่แล้วว่าเป็นซีอิ๊วที่ดีที่สุดในประเทศไทย
อืมใช่ครับใช่ครับ
ครับผมเราก็เลยนำตัวเอกลักษณ์ของตัวซีอิ๊วเนี่ย
ครับ
มาปรุงรสชาติเป็นน้ำจิ้มเพื่อให้ราดครับ
ครับ โอ้เพราะว่าถ้าคุณอ่าท่านผู้ชมไม่เคยลองทานนะครับจะลองทานแล้วคุณจะหลงรักเลยครับผม
เราก็พยายามยกเอกลักษณ์มาคือเราไม่ต้องไปทานไก่ถึงเบตงเลย
เอกลักษณ์เข้ามา ใช่ไม่ต้องไปไกล
คืออยากได้กลิ่นอายอะไรคือคุณได้แน่นอนถ้าคุณมาที่นี่
โอเคเบตงที่นี่ครับ <laughs> ครับผมแล้วต่อไปครับ
<laughs> อ่าก็จะเป็นเป็นบะหมี่แห้งไก่ตุ๋นครับตัวนี้ก็
อื ม
ได้รับว่าเป็นเมนูโต๊ะอร่อยจากช่องอีกช่องหนึ่ง
อืม
การันตีมา
มีช่องมีการันตีเรานะฮะ
ครับผม แล้วก็ที่พิเศษเลยพี่
ครับ
เมนูทานเล่นครับ
ครับ
เป็นกลือโป๊ะครับผม
โป๊ะคืออะไรเอ่ย
คือโป๊ะคือข้าวเกรียบสดครับ
ข้าวเกรียบสด
ทำมาจากปลาทูผสมแป้งสาลี
ว้าว
ซึ่งจะเป็นอาหารที่ทางใต้เขารู้จักกันดีครับแต่ว่าถ้ามา
อ๋อถ้าคนใต้เขาจะรู้จัก
ภาคกลางคือเอ้ยคืออะไร
ใช่ใช่ไม่เคยเห็นไม่มีอืม
ใช่มันจะถือว่าหาหาทานยากในภาคกลางแต่ถ้าภาคใต้เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้ว
อืม
หรือเราเป็นมันคือข้าวเกรียบสดครับแต่ว่าเป็นภาษาที่เขาเรียกกันทางทางใต้ว่าเป็นกรือโปะ
อืม ข้าวเกรียบสด คือโป๊ะ
ใช่ครับผม
คือโป๊ะนะครับนะผมไม่ได้ละอดใจไม่ไหว
ครับ มามา
เป็นข้าวเกรียบ
ใช่ข้าวเกรียบสดครับเป็นปลาทู
เป็นเนื้อปลาทู
ใช่
เป็นยังไงเอ่ย อืมอร่อยมาก คือโป๊ะเมนูใหม่ของผมและเมนูเด็ดแล้ว <laughs> ต่อไปผมจะต้องสั่งคือโป๊ะ
ครับผม
หาทานยากเนาะ
ใช่ครับถ้าถ้าภาคกลางถือว่าหาทานยากมากเราก็เลยเอาจุดเด่นของ
อืม อืม
เอาพูดไงดีเราเราโตมาในภาคใต้แบบไหนเราก็อยากให้คนได้ทานอะไรแบบนั้นบ้างอยากเหมือนนำจุดเด่นของบ้านเกิดตัวเองมา
อืมอืม อืมอืม อันนั้น อืม อืม
ขายหรือมาให้ลูกค้าได้ลอง
อืม แล้วผมไปทานร้านอาหารใต้หลายหลายหลายร้านนะฮะก็ไม่เคยเห็นคือโป๊ะอืมเมนูเมนูที่เด็ดมากนะครับท่านผู้ชม ห้ามพลาดเลยผมแนะนำเลยตัวนี้ครับลองครับอันนี้เท่าไหร่เอ่ย
อ่าห้าสิบเก้าบาทครับ
ราคา ห้าสิบเก้า บาทกับรสชาติที่อร่อยมากขนาดนี้มาครับ ถ้ามาอย่าลืมสั่งกือโป๊ะนะฮะ โอเคครับผม
แล้วก็เป็นเมนูทานเล่นอีกตัวหนึงก็จะเป็นลูกชิ้นหมูเลยครับ
อืม ลูกชิ้นหมู
เป็นลูกชิ้นหมูสั่งทำพิเศษครับ โดยใช้เนื้อส่วนสะโพกและสันใน
อืม อืม
ผสมกัน
ว้าว
เพราะถ้าจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งอ่ะสัมผัสมันจะไม่ได้แบบนี้
เหรอ
เพราะเราก็ไม่ได้ผสมแป้ง
อ๋อใช่ใช่ใช่ถ้าลูกชิ้นลูกชิ้นส่วนใหญ่ผสมแป้งกินจะไม่อร่อยทาน
ฮะ ใช่ อันนี้เราใช้สองส่วนเนี้ยผสมกันเพื่อให้ได้เอกลักษณ์ที่เป็น texture ที่เป็นแบบนี้สัมผัสแบบนี้เลย
อืมเวลากินแล้วรสสัมผัสจะเป็นแบบ
ใช่ แล้วกลิ่นหมูชัดแน่นอน
จากส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับ
เออเป็นเนื้อส่วนสะโพกและส่วนสันในครับ
โหส่วนที่ดีที่สุดของหมูนะครับ
ใช่แล้วก็มาปรุงรสให้เป็นรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์
อืมพูดอย่างนี้ไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ขออนุญาต คุณแบงค์เล่นพูดอย่างนี้ผม ไม่ไหวแล้วล่ะ
ยังไงครับผม
อืมอร่อยมาก อร่อยมากเนี่ยถ้าอย่างนี้ทำ เปิดเปิดได้เลย <laughs> เปิดเป็นไฟขายได้เลยนะอร่อยมากจริงอืมอร่อยมาก อันนี้ก็เป็นเมนูเด็ดมากจริงนะครับสำหรับคนที่ชอบทานเนื้อหมูลูกชิ้นเนี่ยอร่อยมาก เนี่ย มีหน้าลูกค้าถึงเยอะ มีแต่เมนูอร่อยๆนะครับแล้วก็ต่อไปครับ
ครับผมครับ ก็จะเป็นเกี๊ยวครับผม
เกี๊ยวอืม
เกี๊ยวสดหมูครับ
เกี๊ยวสดหมู
ก็เป็นเนื้อหมูที่เรามาปรุงรส
อืม
แล้วก็เนี่ยนะครับ ก็สามารถสั่งเป็นน้ำหรือเป็นแห้งได้
เป็นน้ำหรือเป็นแห้งก็ได้นะครับ
ถ้าเป็นตัวแห้งก็จะมีน้ำราดสูตรเฉพาะที่นี่
มีสูตรของที่นี่นะครับ
ครับผม จะเป็นสูตรตัวเดียวที่ราดกับพวกบะหมี่แห้ง
อืมแล้วไอในร้านก็จะหลากหลายนะครับแล้วจะมีพวกไก่พวกอะไรเยอะ
ใช่คือเราขึ้นชื่อเรื่องไก่อยู่แล้วครับ
เรื่องไก่
ไก่ตุ๋นครับผม
เพราะว่าไก่ตุ๋นไก่อะไรของร้านนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ครับผม
ไก่นี่ก็จะเป็นไก่พิเศษของเราที่เรารู้จักเราผูกกันมากับร้าน
ใช่ครับผมก็เราก็มี partner ที่เราคัดไซส์ที่มันโอเค
คัดไซส์ partner เป็นพรีเมียมเลยนะ
ครับผม เพราะว่าถ้า
ไก่ร้านนี้จะเป็นพรีเมียมเลย
ถ้าไก่ทั่วไปเวลาเราตุ๋นมาด้วยด้วยด้วยคำว่าไก่ตุ๋นมันไม่ได้ตุ๋นแป๊บเดียวอยู่ละ
ครับ ครับ อืมนานนาน
พอเราถ้าเราตุ๋นแล้วเคี่ยวไปนานๆอ่ะมันจะหด
ครับ มันจะหดอืม
ใช่เราคือเราต้องได้ไซส์ที่มันโอเค
อืมเพราะมันเพราะมันจะหดตัวลง
นิดนึง ใช่ยิ่งอย่างเท้าไก่หรือปีกถ้ามันเล็กอะพอมันหดปุ๊บยิ่งเปื่อยมันหลุดเลย
ครับ มันหลุดเลยหลุดเลยอืมถ้าลูกค้ามาทาน
ใช่ เราต้องไซส์ที่มันพอดีที่เราตุ๋นปุ๊บมันหดตัวขึ้นมานิดนึงแล้วมันยังดูใหญ่ดูเต็มแล้วมันไม่ลุ่ย
อืม อืม อืมมันก็ต้องไปจัมโบ้หน่อย
ครับผม ใช่ มันก็เลยต้องคัดพิเศษนิดนึงครับ
จัม คัดไซส์อืมคัดพิเศษเราก็ต้องผูกกับเขาด้วยนะเพราะราคาต้นทุนก็จะสูงขึ้นด้วยนะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
คัดสรรสิ่งดีๆให้ให้ลูกค้าจริงๆเพราะว่าถ้าคนกินพวกตุ๋นเขาจะรู้
ใช่ ครับ
บางคนนี่แบบเฮ้ยมาที่อยากจะกินพวกตุ๋นมาถึงเนื้อหลุดลุ่ยหมดเลยนะแต่นี่เมื่อกี้ที่ผมตักให้ดูนี่
ใช่ครับ
ยังอยู่เลยนะ
ความความเปื่อยความนุ่มเด้งยังมี
ความเปื่อยยังนุ่มยังยังเด้งมันยังอยู่เลยเพราะว่า
ครับผม แต่ว่าไม่ได้ลุ่ยแบบ อันนี้เลยออกจากกระดูก
อืม ครับเพราะว่าคัดไซส์ร้านนี้ก็ คัดสิ่งดีๆให้กับ ลูกค้าใช่ไหมฮะเหมือนเราทานเราทานที่บ้านเราทานยังไงเราก็อยากให้ลูกค้าทานอย่างนั้นเนอะเพราะว่าเราก็คิดถึงบ้านนะเราเลยทำร้านเป็นชื่อร้านแล้วก็บอกแล้วคิดถึงคุณพ่ออะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ฝีมือดีมากๆจริงๆเป็นร้านที่อร่อยมากนะครับห้ามพลาดเลยนะครับถ้ามาแถวราชพฤกษ์นะครับก็เข้ามาทานที่ร้านแล้วก็เบอร์โทรก็บอกนะครับอย่างที่บอกเอาไว้ก็โทรลูกค้าค่อนข้างเยอะแล้วร้านร้านนี้บริการดีมากนะครับบริการดีมากเลยแต่ละคนพนักงานดูแลลูกค้าดีมากแล้วก็คุณแฟรงก์ก็จะอยู่ตลอดใช่ไหม
อยู่ตลอดเลยครับผม
แล้วอยู่ดูหน้าหล่อๆของเจ้าของร้านนะฮะ
มาพบกันได้ครับ
<laughs> เข้ามาทักทายได้นะครับ
<laughs>
งั้นสำหรับวันนี้ผมกับคุณแฟรงค์นะครับเจ้าของร้านสุดหล่อเนี้ยเราก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับงั้นสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแฟรงค์
สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ
อย่าพลาดนะครับร้านอร่อยมาก
You think that you know me oh so well.
คราวนี้ผมกับพี่เกียงนะครับอยู่ที่ร้านซูชินะครับร้านซูชิที่ดังมากนะครับในโลกโซเชียลณปัจจุบันนะครับร้านซูชินะครับเรามาพบกับเชฟโบคนสวยนะครับสวัสดี
You're busy building.
สวัสดีค่ะ
ครับ
เชฟโบครับชื่อจริงนามคุณเชฟโบชื่ออะไรครับ
ชื่ออัชราสายธนูนะคะ เป็นเชฟที่ดูแลเมนูอาหารที่นี่ค่ะ
ครับ ผมขอ ถามคำถามเชฟโบหน่อยครับว่าเอาชื่อก่อน ชื่อนี้ยังไงมายังไงฮะยังไง
อ๋อซูชินะใช่ไหมคะปกติแล้วอะค่ะร้านเราก็จะเป็นขายเน้นขายเป็นซูชิเป็นหลักตอนเริ่มเริ่มต้นนะคะแต่ว่าด้วยชื่อนะคะที่มาก็คือว่าเราอยากให้คเอ่อคนไทยปกติจะชอบไปกินร้านนี้ไหมไปกินนะนะ
ครับ อืม ครับ อ๋อ
ลงท้ายด้วยนะ
อ๋อเป็นคำเป็นคำอืม
คำนี้ค่ะเราก็เลยเป็นซูชินะ
ครับ
ที่มานะ
ค่ะใช่ค่ะไปกินใช่ค่ะไปกินซูชินะ
ไปกินซูชิกันนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอืมจะได้ติดปากเรียกง่าย
อ่าไปใช่ค่ะจะเป็นคำที่น่ารักนิดนึงใช่
I gave her my best though, and she knows that. But I'm still praying. I gave her my world though, and she kept that and left me hanging. But look at the facts, yo. All I see are rainy days. But I'm working up the strength to try again.
ร้านนี้เปิดเปิดมานานยังครับ
ตอนนี้เปิดมาสามปีเข้าปี
สามปีสี่ปีแล้วมี
ใช่ค่ะ
นี่ละ
กี่สาขาครับตอนนี้
ตอนนี้มีสองสาขาค่ะก็คือมีที่สาขา Fortune Town รัชดานะคะแล้วก็ที่ เอ็ม เอส สยามค่ะพระรามสาม
เอ็มเอสสยามอืม
ใช่ค่ะ
คนแน่นร้านเลยนะฮะแสดงว่าอร่อยมากผมวันนี้ผมเลยต้องมากันนะนะพี่เกียงใช่ไหม
อ๋อขอบคุณค่ะ
ใช่
เพราะคน request กันมากเลยในโซเชียลบอกว่าร้านนี้อร่อยมากเลยแล้วราคาก็ไม่สูงนะครับราคาสมเหตุสมผลนะครับตอนเนี้ย ผมเห็นเอ่อ signature ร้านเยอะมากเลยอะที่เปิดเมนูดูก็ว่า
ค่ะ
โหถ้าให้มาพูดทั้งวันคงพูดไม่หมดแน่เลยก็เลยเอามาบางส่วนใช่ไหมฮะใช่ครับเชฟโบตอนนี้ก็เลยอยากให้เชฟโบแนะนำเมนูหน่อยครับผม
ค่ะ ค่ะ อย่างที่อ่าซูชินะค่ะเริ่มต้นแรกๆมาที่ลูกค้าจะรู้จักกันเลยก็คือตัวเป็นฟูจิซังค่ะ
ครับ ครับ ฟูจิซังนะครับ
ฟูจิซังก็คือปลาดิบปลาดิบรวมนะคะ
อืมโอ
ใช่ค่ะตัวนี้ปลาจะเยอะมากแล้วลูกค้าก็จะชอบมากค่ะเพราะมีปลาทุกอย่างที่ที่ที่ร้านของเราขายอะค่ะคือจะมีรวมอยู่ในถ้วยนี้เลย
้ ใช่เป็นกองเป็นภูเขาเลย ครับ
เช่นเช่นอะไรบ้างครับ
เช่นทูน่าแซลมอนฮามาจิทาโกะ
อ่า
อืมอืม
ค่ะตอนนี้เป็นอิอิซูมิได
อืม
ค่ะ ซาบะดองนะคะไข่หวานปูอัด
โอ้ เยี่ยม
ค่ะ
เยี่ยม
รวมๆ
แล้วก็มี
เลย
ในนี้
กะใช่ค่ะมีทุกอย่างครบเลยก็คือเริ่มทานจากตัวนี้ก็จะรู้เลยว่าเมนูร้านเรามีอะไรบ้าง
ครับ เมนูเราเราจะสั่งเมนูอะไรต่อไปดีอ๋อครับ
ใช่ ใช่ค่ะราคาก็
อันนี้เท่าไหร่อะครับ
ก็สี่ร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะตัวนี้
อุ้ยไม่แพงนะโหคุ้มเลยเป็น
ค่ะ
ปกติจานอย่างใดอย่างหนึ่งก็เกือบสี่ร้อยแล้วนะ
ภูเขาเลย ใช่
ใช่ค่ะ
ครับนี่รวมรวม
ใช่ใช่
ปกติจานค่ะ
ทุกอย่างเลย ครับ
ครับแล้วเมนูนี้ล่ะครับเมนูนี้คืออะไรเอ่ย
เมนูนี้ก็คือเป็นแซลมอนซาซิมิค่ะตัวนี้จะเป็นสองร้อยกรัมร้านเราจะมีขายเอ่อตัวธรรมดานะคะก็จะมีแล้วก็มีเป็นตัวสองร้อยห้าสิบเป็นห้าร้อยแล้วก็หนึ่งกิโลค่ะ
อืม อืม อืม
ใช่
กิโลเท่าไหร่อะครับท่านโตกิโลนี่
ตัวนี้ถ้าถ้าเป็นจานนี้ก่อนนะคะจานนี้จะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาท
จานนี้ สามร้อยเก้าสิบบาทอันนี้กี่กรัมครับ
ใช่ค่ะก็จะ อันนี้สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะเยอะเยอะเยอะมากเลยค่ะ
โอ้เยอะนะเยอะมากเลยนะ
เยอะ
ค่ะ
สำหรับราคานี้
สดสดไหมฮะ
สดเลยค่ะตัวนี้ปลาเราเข้าทุกวันนะคะก็คือหมดวัน
แล้วทำไม
อืม
ต่อวัน
อืม
แล้วควันทำไมมีควันอ่ะขอโทษ
เนี่ย
อ๋อตัวนี้เราใช้ไดไอซ์ค่ะให้รู้สึกมีความเย็นในการในการทานอาหารญี่ปุ่นถ้า
<laughs> ไอไอ อืมมันได้มันได้สดชื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะเมนูเย็นเราก็อยากให้ลูกค้ารู้สึกว่าเย็นจริง
เน้นความเย็นด้วยอืม เอ๊ะแล้วอย่างซูชิสดเนี่ยฮะเป็นเมนูเนี้ยถ้าบางคนนี่เขาเป็นแบบเล็กซูชิ burn ใช่ไหม
ๆมีค่ะ
มันก็ทำเมนูนี้ได้
ทำได้ค่ะอ่าแจ้งทางเชฟได้เลยอันนี้เรา burn ให้ฟรี
เหมือนกันไหม อ๋อ อ๋อ burn ให้ฟรีด้วยโอ้โหสุดยอด
ใช่ค่ะเฉพาะที่เป็นเมนูซาชิมิก็สามารถ burn ได้
อืมครับ
ครับเจ๊โบตัวนั้นอะไรข้างหน้าครับที่มีหลายๆอย่างรวมกันหอยอะไร
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ตัวนี้จะเป็นหอยนางรมฮอกไกโดค่ะก็เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มอ่าซอสพอนสึนะคะ
อืม อืม
ใช่ค่ะตัวนี้ก็เป็นหอยที่เราคัดสรรเข้ามาแล้ว
อืม
ตัวนี้เราเป็นหอยนางรมฮอกไกโดค่ะ
อ๋อ
อืม
อ๋อมาจากบินตรงมาจาก
ใช่ค่ะ
จากนู่นเลย
ใช่ค่ะนำเข้าค่ะ
ญี่ปุ่นเลยอ๋อนำเข้านะครับนำเข้า
จากญี่ปุ่นเลยนะ
อืม
แล้วแล้วเนี่ยครับที่ตัวยาวๆนะครับ
ตัวนี้ อ๋อตัวนี้เป็นปลาไหลค่ะปกติแล้วปลาไหลจะอยู่ในข้าวหน้าหรือเป็นซูชิทีนี้เราอยากให้ลูกค้าเอ่อมาที่ร้านอาเราให้ทั้งตัวเลยค่ะ
ปลาไหล อืม ครับ ครับ เป็นตัวเลย ว้าว
ปกติจะมีเป็นแค่คำก็คือแค่หนึ่งชิ้นใช่ไหมคะที่นี่จะให้ทั้งตัวเลยค่ะ
ใช่ใช่ คำเล็กๆแล้วตัวนี้จะแพงไหมอ่ะตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
ตัว อ๋อถ้าปกติตัวเนี้ยอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ตอนนี้ก็มีจัดโปรโมชันอยู่นะคะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะทั้งตัวเลยค่ะ
อืม ครับ อืมเพราะจริงๆชิ้นเล็กๆเนี่ยบางทีก็เก้าสิบนะเก้าสิบร้อยอันนี้โอ้โห
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วนี่ครับที่นี่คือ
คุ้ม
ตัวนี้เป็นข้าวหน้าเนื้อภูเขาไฟนรกนะคะ
อะไร อ๋อทำไมต้อง
ว้าว
ค่ะ
มีนรกด้วยฮะ
อานรกก็คือด้วยความเผ็ดรสชาติ
อ๋
เผ็ดร้อนเผ็ดร้อน
ที่เผ็ดอาเผ็ดร้อนค่ะ
อ
นรกเลยไหมกินแล้วนรกเลยใช่ไหม
แล้วก็ เราใช้เป็นซอสหม่าล่า
อืมซอสหม่าล่าด้วย
อ่าเผ็ดร้อนแล้วก็ชา
อร่อยอร่อยด้วยนะ
ว้าว
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องคนกินเผ็ดหน่อยนะ
คนกินเผ็ดหน่อยค่ะใช่ค่ะ
แล้วแล้วแล้วเรามดว่า เราสามารถลดดีกรีความเผ็ดได้ไหมแบบบางคนเขาอยากเราจะลองกินอะไรเงี้ย
ก็แจ้งเชฟได้ไม่ไม่ต้องโรยผงเพิ่มเติมจากจากที่คลุกเข้าไปแล้วก็ได้เหมือนกันค่ะ
แจ้งได้ อ๋อดีเลยดีเลย ดีเลยเพราะมันดูน่าทานแต่บางคนอาจจะไม่ไม่ทานเผ็ดนะพี่นะอืม
ค่ะ แต่ว่าเราก็ ใช่ค่ะเราแยกซอสมาให้ด้วยนะคะเผื่อเผื่อคนที่แบบชอบเผ็ดมาก
ครับ ว้าว
สูตรสูตรเชฟเอามาได้ยังไงฮะสูตร
ๆอ๋อเป็นอันนี้เป็นทางร้านเราคัดสรรใช่ค่ะเรา
ทางร้านเลยคัดสรรเลย
ร้าน
คัดสรรแล้วก็ทำสูตรขึ้นมา
อื
ตัวซอสอะไรอย่างเงี้ย
ม
แล้วตัวที่มีไฟตลอดเวลานี่คืออะไรครับ
ค่ะ <chuckles> อ๋อตัวนี้เป็นกระดองมันปูย่างเตาถ่านค่ะ
กระดอง
อ๋อเตา
อืม
อันนี้ใช่
ถ่านนะฮะ
หอมหอม
ค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
แล้วข้างบนคืออะไรบนบนเป็นปูกระดองแล้วข้างบนคืออะไร
ข้างบนก็จะมีเป็นอ่ามันปูนะคะแล้วก็มีไข่กุ้งมีปูอัด
มันปู ปูไข่กุ้ง
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่มาเป็นเป็นชุดเซต
อืม
เป็น
เลย
น่าทานเลยนะ
ใช่ค่ะมาทั้งเซตเลยค่ะตัวนี้ร้อยยี่สิบบาท
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วซูชินี่เริ่มเริ่มต้นคำละเท่าไหร่อะครับเห็นไม่เยอะ
ชูชีเราจะขายเป็นคู่ค่ะที่ร้านตอนนี้เป็นคู่ค่ะเริ่มต้นที่สามสิบเก้าบาทค่ะ
อ๋อเป็นคู่ สามสิบเก้าบาทได้คู่หนึ่ง
ได้หนึ่งคู่เลยค่ะ
โอ้ตายแล้วทม
ใช่ค่ะก็มีราคาไล่กันไปค่ะ
อืมราคาราคา
แต่ส่วนใหญ่ราคาของเราจะเป็นราคาแบบมิตรภาพเอื้อมถึงใช่ค่ะ
ดีมากนะ ใช่ ใช่มิตรภาพมากเลยอะ
เห็นเห็นมาคนคนก็แน่นเลยนะฮะ
ราคาแบบ คนแน่น
ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่แนวแนวแนวร้านนี่ดีนะฮะเหมือนเหมือนกับว่าอยู่ตรงกลางห้างของฟอร์จูนเลยนะฮะมันมันมันไม่ง่ายๆนะ
ค่ะ เอ่อก็ง่ายค่ะด้วยด้วยเมื่อก่อนร้านเราจะอยู่ข้างล่างค่ะเป็น
อืม
ครับ
ห้องใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
อืม
ด้วยด้วยอ่าโควิดอะค่ะ
ครับ
โควิด
กะอ่าการนั่งชิดๆกันก็อาจจะไม่ปลอดภัย
อ๋อ
อืม
ทีนี้ทางร้านก็เลยมีแนวคิดว่าเราขยายขึ้นมาข้างบนเพื่อให้ลูกค้าได้นั่งกระจายนั่งได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แนวแนวคิดดีนะฮะว่า
ค่ะเพื่อ safe safe หน่อยค่ะก็เลยมาข้างบนก็เลยกระจายแล้วก็พื้นที่ก็จะเน้นเปิดโล่งเพื่อไม่ให้อากาศ
อืม โปร่งเปิดโล่งโปร่ง อืม
มันอบมากเกินไป
แล้วนอกนอกจากเมนูเหล่านี้มีเมนูอื่นใช่ไหมฮะตามตามรูปภาพนี้เลยนะฮะ
มีค่ะ ใช่ค่ะ
เยอะ
แล้วน้ำน้ำนี่น้ำ
มีเป็นเซต
ชา
อันนี้จะเป็นชา
ชา
เขียว
เขียวค่ะมัทฉะใช่ค่ะ
เขียวนะอ๋อ
มี refill มีอะไรไหมฮะ
มีเป็น refill กับเป็น
มี refill
อ่าเป็นแก้วเดี่ยวค่ะ
อืมอันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างครับช่วงนี้ช่วยบอกลูกค้าได้เลยครับบอก
อ๋อช่วงนี้เป็นจัดโปรปลาไหลค่ะอยู่ที่ใช่ค่ะแล้วก็มีหัวปลาแซลมอนเป็นต้ม
โปรปลาไหล หัวปลา
อ๋อ
ซีอิ๊ว
แซลมอน
หัวปลาแซลมอน
ใช่ค่ะตัว
อืม
add ไลน์ก็สามารถ
ใช่
ได้ค่ะ
อืม
เปิดเปิดปิดกี่โมงครับที่นี่
ที่นี่จะเปิด สิบเอ็ดโมงนะคะปิดสามทุ่มค่ะ
เปิดสิบเอ็ดโมงปิดสามทุ่ม
รับออเดอร์ที่สองทุ่มสิบห้าค่ะ
สามทุ่ม สองทุ่มสิบห้าสองทุ่มสิบห้าปิดครัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปิดสามทุ่ม
ถ้าสั่งสั่งข้างนอกก็สามารถสั่งได้เลย
สั่งได้ค่ะสั่ง Delivery ได้หมดค่ะ
ครับเอ่อ
แล้วเบอร์สับเบอร์สับเบอร์อะไรฮะเบอร์ที่นี่มือถือเบอร์อะไรที่
บอกเบอร์ด้วย
อ๋อ
สั่งจะสั่งที่นี่สั่งไงฮะบอกเบอร์ได้เลยครับ
บอกเบอร์เลยครับ
อ๋อถ้าที่นี่นะคะก็จะมีติดต่อทางเบอร์ร้านได้เลยเดี๋ยวจะให้ลงไปใน
เบอร์อะไรครับ เพจอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงในเพจนะ
ในเพจใช่ค่ะ ลงในเพจให้
อ่าโอเคเดี๋ยวจะลงนะให้นะ
แล้วเพจเพจเพจนี่เพจอะไรครับชื่อชื่อเพจ
เพจร้านซูชินะเลยค่ะใน
ซูชิ
อ๋อชื่อ
เฟซบุ๊ก
นะ
นี้เลย
พิมพ์ซูชินะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อ
ภาษาอังกฤษซูชินะนะครับ
นะ
อยู่อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่ตึก Fortune Town นะคะรัชดานะคะชั้นสองฝั่งเซเว่นนะคะสังเกตง่ายๆก็คือขึ้นมาอยู่หน้าเซเว่นเลย
ชั้น ฝั่งเซเว่น
ใช่ค่ะ
อืม ครับ
จะฝากอะไรเป็นพิเศษกับทางทาง
ทางผู้ชมทางบ้านนะครับ
ผู้ชมไหมฮะ
อ๋อ ค่ะสำหรับอ่าทางร้านซูชินะนะคะตอนนี้เรามีโปรชั่นโปรโมชั่นมากมายเลยในในหน้าเพจเราจะมีแจ้งลูกค้านะคะลูกค้าสามารถติดตามรับชมโปรโมชั่นต่างๆได้
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งแต่โปรโมชั่นเราจะจัดให้พิเศษอยู่แล้วนะคะ
อืมครับ
ส่วนอย่างปลาไหลตัวนี้นะคะโปรก็คือจากสามเก้าเก้าเหลือสามสองเก้าเลยค่ะ
ครับ
โอ้
ตัวนี้
ว้าว
ลดเยอะนะฮะตั้งเจ็ดสิบบาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลดเยอะลดเยอะนะฮะแล้วก็ถ้าคนจะจองร้านจองอะไรมีเอ่อมีแอดมินดูแลเพจใช่ไหมฮะ
มีแอดมินดูแลเพจตลอดค่ะก็สามารถสอบถามได้เลยตลอดเลยค่ะ
โอเค สอบถามได้ตลอดเวลานะครับ ร้านอร่อยมากครับซูชิที่คุณคิดถึงซูชิให้คิดถึงซูชินะนะครับอร่อยจริงๆครับรับรองนะครับสำหรับวันนี้เรา
ครับ
ทั้งสามคนก็ต้องลาท่านผู้ชมเดี๋ยวลา
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับ
World though, and she kept that and left me hanging. But look at the facts, yo. All I see are rainy days. But I'm working up the strength to try again. But she's on a time crunch, and I know that there's not much left. She's gonna find one, and I know that it hurts my chest. We used to just have fun. Remember when there was no stress? Are you thinking that you wanna try again? I'm sick of the arguing, babe. Where is the honesty, babe? We can do better. We can do better. Me and you. Let's just start over again, leaving our dust in the wind. We can do better. We can do better. Yeah. I'm sick of the arguing, babe. We can do better, me and you. Oh yeah. Let's just start over again, leaving our dust in the wind. We can do better. We can do better. It was your fire that woke me up and left me shaking. It was those eyes that lit me up and made me crazy. Oh my baby.
ท่านผู้ชมดูนะครับดูด้วยตาเองครับแล้วก็มาชิมแล้วคุณจะรู้ว่าอร่อย
ใช่ ใช่ครับ
อร่อยมาก
โอเคหลังจากนี่คืออาหารคาวเราพอดีกว่าครับเดี๋ยวมาต่อกันที่ของหวานเพราะอาหารคาวเนี่ยจะเป็นเดี๋ยว
ๆครับ ครับ เยอะมาก
อ่ะเยอะเยอะเยอะครับ
เดี๋ยวไปดูในเพจดีกว่านะไปดูในเพจดีกว่าเขามีโปรโมชั่นมีอะไรตลอดด้วย
อ่าเดี๋ยวไปดูในเพจได้ครับอ่า อ่าได้ครับ
โอเค
อันนี้จะแนะนำเป็นของหวานเป็นบัวลอยน้ำขิงฮ่องกงครับ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นสูตรสามสิบปีของทางบ้านของแฟนผมกับผม
ฮะสามสิบปีโอ้โห
สามสิบกว่าปีครับร่วมกันทำมา ผมจะแนะนำบัวลอยน้ำขิงของผมเนี่ยเป็น signature กัดไปต้องเป็นลาวา
ครับ อืม
งาจะฟุ้งเต็มปากเลยครับรับรอง
ว้าวสุดยอดครับ
อันนี้ถ้าใครไม่เคยลองทานแบบนี้ต้องลองครับ
อืมตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วอันนี้คือ
อันนี้คือมันเป็นน้ำตาลที่เพิ่มเข้าไปอันเนี้ยตัวเนี้ยผมใส่น้ำตาลมาอยู่แล้วเพียงแต่บางคนชอบหวานกว่านี้ก็ตักน้ำตาลใส่ลงไปอีกเป็นน้ำตาลโอทึง
อ๋อ ชอบหวานกว่านี้ ผมว่า ผมขออนุญาตดีกว่า
ได้ครับ
ก็นำเสนอแบบนี้แล้ว
อ่าได้ครับ
เดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดูนะฮะ อืมอร่อยจริงๆยอมผมยอมอร่อยมาก
I don't know about you. I've been way too in my head. I don't wanna lose you.